ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับชีวิตของหลายๆคนที่ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นะคะตัวหญิงเองเป็นคนหนึ่งเลยที่ขอบคุณพระเจ้าที่ตัวเองไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ เพราะทำอะไรผิดพลาดมาเยอะมากนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่อยากจะเป็นที่จดจำเอาไว้ตลอดนิรันดร์กาลเพราะว่าเราไปพลาดมาเยอะนะคะดังนั้นขอบคุณพระเจ้าที่มีคนอื่นๆที่อยู่ในพระคัมภีร์แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้จากเขาไปนะคะ แต่คนหนึ่งเลยที่เราได้เรียนรู้ได้แล้วก็ถูกพูดถึงบ่อยและถูกยกย่องมากๆเลย ในพระคัมภีร์โดยเฉพาะในพันธสัญญาเดิมก็คืออับราฮัม พอเราได้ยินเรื่องของอับราฮัมเรานึกถึงคนที่ เขามีความเชื่ออย่างมากเลยและเขาก็ติดตามพระเจ้าออกมาแต่จริงๆแล้วถ้าเราจะดูชีวิตแบบ ไม่ได้มองผ่านทางภาพลักษณ์ที่เราจินตนาการอย่างเดียวแต่มองจากชีวิตจริงนึกภาพออกไหมคะว่าเหมือนกับคนไหนเป็นแม่แล้วจะรู้เพลงค่าน้ำนมอย่างเงี้ยโอ้โห เด็กๆหลายคนร้องไห้นะอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนหญิงเคยไปโรงเรียนแล้วก็เห็นเพื่อนร้องไห้เพลงค่าน้ำนม รู้สึกแบบมันแบบ คาดคั้นมากเลยวันหนึ่งมาเป็นแม่แล้วก็คิดเอ้าไม่เห็นมันหนักขนาดนั้นเลย <laughs> เพลงมันคั้นเกินไปไหม เหมือนกันนะคะอับราฮัมเองเขาก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเรายกย่องเทิดทูนเขามากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างให้กับเราได้มากเลยแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์แบบ เขาเองก็เคยหวาดกลัวมากๆถ้าเราย้อนไปอ่านดูเรื่องราวของอับราฮัมในหนังสือปฐมกาล เขาเก่งมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาอายุ75เนี่ยพระเจ้าเรียกให้เขาจากบ้านเมืองของเขาออกมา มีใครบ้างอายุ75แล้วคิดจะย้ายถิ่นฐานพาภรรยาพาคนรับใช้พาฝูงวัวฝูงแพะออกมาเพื่อที่จะย้ายไปในถิ่นฐานใหม่ที่ยังไม่รู้เลยจะไปที่ไหน โดยปกติถ้าเราจะย้ายบ้านเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปที่ไหนเราจะเตรียมอะไรบ้างแต่ครั้งนี้พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เป็นผู้ที่เรียกออกมา ไปตรงไหนยังไม่รู้รู้แต่ว่าพระเจ้าบอกจะพาไปไปก็ไปแพ็คข้าวของแบกกระเป๋าออกมาอายุ75ตามพระองค์ไป และเมื่อเขาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆติดตามพระองค์ไปด้วยความงามของภรรยาซึ่งอายุก็ค่อยๆเอจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เป็นที่ต้องตาต้องใจของ เจ้านายใหญ่โต ความกลัวของอับราฮัมก็เข้ามาแล้วก็ทำให้เขาต้องไปต่อรองกับภรรยาว่า คือพระเจ้าเองเนี่ยนะ ก็ต้องการที่จะให้ฉันได้ไปอยู่ในแผ่นดินใหม่นะแหมจะย้ายฉันไปอยู่ปารีสเลยแต่กว่าฉันจะไปถึงตรงนั้นฉันเกรงว่าฉันจะตายก่อนเพราะเธอสวยดังนั้นถ้าใครมาถามบอกแล้วกันว่าเป็นน้องสาวฉัน เอาอย่างนั้นเลยไหนๆเธอก็ไม่มีลูกอยู่แล้วไม่มีใครเรียกแม่แม่แม่เธอก็คงยังจะดูเหมือนกับยังไม่ได้แต่งงานได้และเธอสวยขนาดนี้ฉันเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับตามที่พระเจ้าสัญญาดังนั้นเอาเธอช่วยบอกหน่อยว่าเธอเป็นน้อง สรุปว่าคนอื่นก็เลยถึงคราวซวยไปด้วยเพราะว่าเห็นว่าซาร่าสวยอยากได้แล้วเป็นยังไงคะคำโกหกของอับราฮัมที่ฝาก ซาร่าให้โกหกทำให้อียิปต์เกือบวินาศ จนเขาต้องบอกเอาไปเถอะแล้วมาโกหกกันทำไมเนี่ยฉันก็นึกว่าเขาเป็นผู้หญิงโสดฉันจะได้พามาอยู่ด้วยแต่นี่เธอโกหกกันอีท่าไหนบ้านฉันเกือบจะพังประเทศฉันเกือบจะพินาศเพียงเพราะคำโกหกของเธอ เราเองบางทีปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำเราเหมือนกันและเราก็คิดว่า เอ๊ะโกหกเล็กๆน้อยๆน่ะเอาตัวรอดภาษาอังกฤษเขามีคำว่า white lie นะคะ white lie ก็คือแบบโกหกแบบไม่มีใครเดือดร้อนหรอกจริงเหรอที่ไม่มีใครเดือดร้อน อ่ะสมมุติไม่มีใครเดือดร้อนเลย และพระเจ้าพอพระทัยไหมอะ <laughs> ถ้าพระเจ้าไม่พอพระทัยทำไมเราถึงจะทำอยู่ดังนั้นคำอวยพรที่พระเจ้ามีให้กับเขาจริงๆแล้วพระองค์สามารถทำให้มันเกิดผลได้โดยที่เขาไม่ต้องหาทางช่วย ไม่ต้องเอาความเจ้าเล่ห์ในแบบมนุษย์เข้าไปพระองค์ได้สัญญาเอาไว้แล้วนะคะในปฐมกาลบทที่12นะคะข้อ2และข้อ3เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรแก่เจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร สรุป ไม่ได้รับพรเพราะว่าช่วงแรกไปโกหก คนอื่นเกือบจะโดนทำลายล้างไปด้วยเพราะคำโกหกของเจ้า ข้อ3บอกว่าเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ตั้งใจจะใช้เขาให้เป็นพรและเป็นพรกับคนเป็นอันมาก ถ้าเพียงแค่เขาเชื่อฟังและติดตามไปอย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำอย่าปล่อยให้ความกลัวต้องมาทำให้เรา หา หนทางที่เจ้าเล่ห์ บางครั้งเรานึกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งอดีตกาลที่ใส่เป็นชุดคลุมใหญ่ๆดูแล้วโบราณโบราณไม่ทันสมัย ถ้าวันหนึ่งเราไปบนสวรรค์แล้วเราจะได้รู้ว่าเอลียา ถูกรับขึ้นไปแล้วก็เป็นเหมือนกับรถเพลิงจริงๆแล้วเขารู้แค่ว่ามันสว่างวาบมารับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งอนาคตการพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งเทคโนโลยีพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้ทุกๆอย่าง และความรู้ของบรรดามนุษย์ทั้งหมดตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันนี้รวมกันแล้วยังไม่ได้ปลายเล็บของพระองค์เลย ดังนั้นต้องวางใจพระองค์เมื่อพระองค์บอกว่าพระองค์จะให้ทำอะไรและพระองค์เรียกให้ทำอะไรติดตามพระองค์ไปเถอะไม่ต้องเอาความคิดของเราว่าโอ๊ยพระเจ้าตามไม่ทันหรอกเดี๋ยวลูกคิดให้พระองค์ไม่ทันหรอกสมัยนี้เขามีอินสตาแกรมกันแล้วพระองค์เคยใช้ไหม <laughs> พระองค์อาจจะ ยิ้มให้นะคะ ต่อมานะคะถ้าเกิดว่าเรากลัวจะทำยังไงได้บ้างในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31นะคะข้อ6บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าครั่นคร้ามเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย ขอบคุณพระเจ้า ไม่ต้องกลัวเลยคนที่ไปด้วยไม่ใช่แค่ทูตสวรรค์ธรรมดาแต่เป็นพระเยโฮวาห์วันนี้เราจะไปที่ไหนจะทำงานอะไรจะไปพบแพทย์จะไปช่วยเหลือคนจะ อยู่ในบ้านจะไป ในอนาคตจะทำธุรกิจจะเรียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ คนที่อยู่กับเราตลอดเวลาและไม่ทิ้งเราไปไหน คือพระเจ้าและเขาจะยิ่งใหญ่ศัตรูจะน่ากลัวขนาดไหนก็แล้วแต่พระคัมภีร์บอกอย่าครั่นคร้ามคนที่ไปด้วยคือพระเยโฮวานะ ในความคิดของเราในใจของเราพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าหรือเราคิดแค่ว่า ก็พระเจ้าก็ไปด้วยนะ แต่ ขอติดต่อคนนี้ช่วยก่อนขอโทรหาคนนี้อีกนิดนึงขอความช่วยเหลือจากคนนั้นนิดโกหกอีกหน่อยนึงเพราะเราคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ใหญ่พอ คิดแค่ว่าพระเจ้าคือ สิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจที่ทำให้เราใช้ชีวิตแบบมีคุณธรรมเท่านั้น หรือพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่ทำการอัศจรรย์ไปที่ไหนพระองค์ไปด้วยและพระองค์ปกป้องขนาดไหนในหนังสือสดุดีบทที่23ข้อ4บอกว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ สังเกตดูนะคะเขาเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช และไม่ได้บอกว่าแต่ข้าพระองค์จะต้องฝ่าฟันไปได้ข้าพระองค์จะไปถึงเป้าหมายได้แม้ข้าพระองค์จะกลัว ผู้เขียนสดุดีบอกว่าข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เราอาจจะนึกนะคะเพราะว่าเราไปอ่านหนังสือบางเล่มที่ต่างว่าคนเขียนเป็นพระเจ้าเองเจ้ากลัวบ้างก็ไม่เป็นไรลูกเอ๋ยพ่อเองเข้าใจลูกดีพ่อสร้างเจ้าขึ้นมาให้มีความกลัวอยู่เพื่อที่จะได้ปกป้องรักษาเจ้า ถ้าไม่ใช่พระวจนะ อ่านพระวจนะดีกว่าไหมคะ เนาะถ้าวันไหนหญิงเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วหญิงบอกว่าลูกเอ๋ย คุณไม่ใช่เรเนียคุณไม่ใช่ลูกหญิงนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปใส่ใจในพระคัมภีร์ คนที่เขียนสดุดีอันนี้คือดาวิดเขาบอกเลยว่าแม้จะต้องเดินไปท่ามกลางหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอันตรายใดๆถ้าเราไปเจอชีวิตแบบดาวิดที่ถูกไล่ฆ่าเอ่ยถูกศัตรูเข้ามาเอ่ยแถมบางทีคนของตัวเองก็พร้อมจะหันมาฆ่าตัวเราเองด้วย มันน่ากลัวขนาดไหนแล้วไม่ได้อยู่สบายอย่างเราด้วยแต่เขาบอกข้าพเจ้าไม่กลัว ต่อให้เป็นหุบเขาเงามัจจุราชที่ไม่กลัวไม่ใช่ว่าเก่งเองแต่เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ และไม่ใช่แค่พระองค์อยู่ด้วยคทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบใจ เพราะว่าถ้ามาเดี๋ยวโดนพระเจ้าฉันฟาดนะเอาสิถ้าจะทำร้ายฉัน แน่จริงเหรอ ฉันไม่ต้องสู้เองพระเจ้าของฉันฟาดเธอเละแน่ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะ เราเป็นแกะเราเดินตามพระองค์ไปเฉยๆพระองค์นำหน้าไปแล้วพระองค์จัดการให้ แต่ถ้าเราคิดว่า พระองค์เดินไปไกลๆก่อนนะเดี๋ยวลูกขอเล็ง พระองค์ไปทิศนั้นเหรอเดี๋ยวลูกเลี้ยวไปทางนี้ดีกว่ามันดูสว่างกว่ามันเหมือนมีไฟ แล้วเราจะให้พระองค์ปกป้องเราได้ยังไงนะคะ ในสดุดีบทที่46 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นะคะบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลแม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟูแม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น ยิงเกือบอ่านโคลงเคลงเป็นโคลงเคลง ที่เงียบไปแป๊บหนึ่งคือ แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลง โคลงเคลง โอเค ดังนั้นสภาพไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลัง ถ้ามันเหมือนจะหมดแรง เหมือนจะขาสั่นเหมือนมันจะเปลี้ยพระองค์ทรงเป็นกำลังเรี่ยวแรงให้ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปหลบภัยอยู่ที่ไหนพระองค์คือที่กำบัง ถ้ามันดูแล้วน่ากลัววิ่งเข้าไปหลบหลังพระองค์ก่อนเลยเพราะว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะพระองค์นำทางไปและพระองค์ให้คาถาและทานพระกรของพระองค์คอยปลอบใจเราอยู่ว่าเราปลอดภัยเรามั่นคงแน่ดังนั้นเข้าไปลี้ภัยในพระองค์สภาพมันจะดูน่ากลัวขนาดไหนบ้างภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสะดือทะเลนี่ไม่ได้พูดถึงทะเลมันซัดไปซัดมานะคะแต่พูดถึงว่าภูเขา มันกำลังจะลงไปสู่สะดือทะเลล่างลึกสุดตรงนั้น สภาพมันดูทุกอย่างพังทลายหมดแล้ว น้ำทะเลคึกคะนอง สึนามิที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่หญิงเคยอ่านมารู้สึกจะสูงน่าจะหลายร้อยเมตรเลย สภาพมันเป็นอย่างนั้น ฟองจะฟูฟ่องภูเขาจะสะเทือนสะเทือนเพราะทะเลมันอลวนขนาดนั้น แต่ไม่ต้องกลัวพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย อันตรายที่มันดูขนาดนั้นแต่พระเจ้ายังทรงเป็นที่ลี้ภัยให้กับเราได้ดังนั้นอย่ากลัวอย่าทำเหมือนกับที่อับราฮัมเคยพลาดมาหน่อยหนึ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตอับราฮัมเพราะมีเขาเราเองถึงได้เป็นลูกหลานแห่งคนที่เชื่อพระเจ้านะคะแต่บางครั้งความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเขาเราก็เอามาเป็นบทเรียนที่เราจะมาสอนใจตัวเราเองได้ไม่ต้องใช้สติปัญญาหรือใช้วาจาเกลี้ยกล่อมของเราไปหว่านล้อมอะไรใครนะคะเชื่อในพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่3นะคะข้อ25 26บอกว่าอย่ากลัวความกลัวลานที่มาถึงปัจจุบันทันด่วนหรือกลัวความพินาศย่อยยับของคนชั่วร้ายที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าจะทรงเป็นความไว้วางใจของเจ้าและจะทรงรักษาเท้าของเจ้าให้พ้นจากการถูกจับ เราเห็นคนอื่นพินาศย่อยยับและเขาไปทำชั่วและเราก็คิดว่าเราซวยแน่เลยเราแย่แน่แล้วเราไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะเพราะว่าคนระดับนี้เลย เขาแบบฉลาดขนาดนี้เขามีความช่วยเหลือทุกอย่างเขามีชื่อเสียงเขามี ตระกูลที่ดีเขามีเงินล้นฟ้าเขายังพังแล้วเราจะรอดเหรอประเทศต่างๆตอนนี้ไม่มีน้ำมันใช้แล้ว ค่าเงินกำลังแย่แล้วทุกอย่างโรค โควิดยังไม่หายดีฝีดาษลิงมาอีกแล้วฉันจะไหวเหรอ ขนาดคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเขายังพังเลยหมอยังไม่รอดเลยจะทำยังไงดี ถ้าเขาจะพินาศแล้วยังไงล่ะเราต้องไปกับเขาด้วยเหรอในเมื่อเรามีพระเจ้าเรามีพระเจ้าที่ทรงเป็นที่ลี้ภัยเป็นพระเยโฮวาที่ไปกับเรา หุบเขาเงามัจจุราชมันจะดูน่ากลัวขนาดไหนพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าแค่เราจะพ้นไปได้แต่พระคัมภีร์บอกว่าจะไม่ต้องกลัวเลยดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่กลัว ดังนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่ดูแลเราอยู่เสมอพระเยซูเองก็บอกเรานะคะ ในลูกาบทที่8ข้อ50บอกว่าฝ่ายพระเยซูเมื่อได้ยินจึงตรัสกับเขาว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นและลูกจะหายดี อย่ากลัวพระเยซูก็ยังบอกพระองค์ไม่ได้บอกว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาบางทีมันก็ดูน่ากลัวจริงๆด้วยแหละบางทีก็เห็นอยู่ว่าบางคนก็พลาดจริงๆด้วยแหละบางคนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยแหละ และบางทีเราเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดเราว่าผู้รับใช้คนนั้นยังแย่เลยโบสถ์นี้ยังแย่เลยและเราเป็นแค่สมาชิกธรรมดาเราจะรอดเหรอ คุณไม่ได้เข้าหาพระเจ้าในฐานะที่คุณเป็น สมาชิกโบสถ์แต่คุณเข้าหาพระเจ้าในฐานะที่คุณเป็นลูกของพระองค์พระองค์อยู่กับคุณเพราะว่าพระองค์เป็นพ่อของคุณ ดังนั้นพระองค์ไม่ได้เลือกว่าคนนี้ตำแหน่งอะไร รับใช้อยู่แค่ไหนหรือ อะไรก็แล้วแต่พระองค์ดูแลคุณอยู่ใกล้คุณเคียงข้างคุณปกป้องคุณทำให้คุณไม่ต้องหวาดกลัวเพราะว่าคุณเป็นลูกของพระองค์เป็นลูกที่พระองค์ทรงรักในยอห์นบทที่14ข้อ27บอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกกังวลและอย่ากลัวเลย สันติสุขที่พระเจ้าให้ไม่เหมือนที่โลกให้เมื่อวันพฤหัสหญิงได้แบ่งปันไปแล้วนะคะว่าสันติสุขในแบบที่โลกให้คือมันดูสงบแล้ว เฮ้ยโล่งใจ สบายใจ ค่อยมีสันติสุขหน่อยคืนนี้จะได้นอนได้แต่สันติสุขในแบบของพระเจ้าคือคลื่นและลมกำลังซัดเต็มที่เลยพระเยซูทรงหลับ นั่นคือสันติสุขในแบบที่โลกไม่เข้าใจว่าหลับไปได้ยังไง เรือมันจะล่มอยู่แล้วน้ำสาดจนเปียกทั้งตัวแล้วทำไมยังกล้าหลับอยู่ เพราะมีสันติสุขไงเพราะรู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยไง อีก2ข้อสุดท้ายนะคะโรมบทที่8ข้อ31บอกว่าถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา อันตรายอะไรมันจะทำร้ายเราได้ พระเจ้าทรงอยู่ด้วยความยากจนมันจะมาเกาะกินเราได้เหรอโรคภัยไข้เจ็บมันจะพรากชีวิตเราไปได้เหรอถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราและเราถูกต้องต่อพระองค์เราไม่ต้องกลัว สภาพยังไงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะไม่ใช่แค่รอดแบบลากสังขารออกมาขาเหลือข้างเดียว แต่เราไปแบบเป็นผู้มีชัย เราสามารถไปแบบ มีรอยยิ้มได้มีชัยชนะอย่างเต็มที่และปากของเราสามารถกล่าวคำสรรเสริญได้อยู่เสมอสุดท้ายนะคะในฮีบรูบทที่13ข้อ5ถึงข้อ6นะคะ ท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสแล้วว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยพระเจ้าบอกแล้วว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งเราพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายอาจกล่าวด้วยใจเชื่อมั่นว่าจริงๆคำว่าอาจไม่ควรจะอยู่ในนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่อาจเราสามารถเลยที่จะกล่าวด้วยใจเชื่อมั่นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะอะไรคะ ไม่ได้เปิดสิเปิดไม่ทันใช่ไหม ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า ไม่ใช่แค่มนุษย์ด้วยซ้ำทุกสิ่งมันจะทำอะไรได้ในเมื่อพระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเจ้าที่นั่งบนบัลลังก์แต่พระองค์เป็นพระผู้ช่วยของเราพระองค์ทรงช่วยปกปักรักษาทรงช่วยนำทางเราพระองค์ทรงอวยพรให้แก่เราพระองค์นำพาเราไปดังนั้นมันจะกลัวอะไรด่ะในเมื่อ ต่อให้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกที่เราคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้พระคัมภีร์ยังบอกเลยว่าไม่ต้องไปกลัวพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยพระองค์ทรงอยู่ด้วยดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้แม้ว่าสถานการณ์รอบตัวมันจะดูน่าครั่นครามและมันยังไม่สงบ แต่เราต้องยึดมั่นในสันติสุขที่พระเจ้าให้เราไว้ เป็นสันติสุขที่เรารู้ว่า อ่ะ คลื่นซัดไปเลยจ้ะ ฟ้าจะคะนองก็คะนองไปเลยฉันจะนอนแล้วนะเพราะว่าฉันมีพระเจ้า คำพูดของหมอจะว่ายังไง ขอบคุณค่ะหมอแต่หนูจะนอนแล้วนะ เศรษฐกิจจะบอกว่ายังไงนักเศรษฐศาสตร์จะบอกว่ายังไงขอบคุณค่ะที่ให้ข่าวมา แต่ว่า พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้กล่าวตามนั้นดังนั้นหนูนอนแล้วนะ <laughs> ขอบคุณที่ให้ข่าวแต่ว่าหนูเชื่อพระวจนะของพระเจ้ามากกว่า ไม่ว่าใครจะว่ายังไงอย่าให้สันติสุขหลุดออกไปจากหัวใจของเราหลับสนิทได้พักผ่อนได้วางใจได้และสิ่งที่จะต้องออกมาจากปากของเราคือคำสรรเสริญและสิ่งที่จะต้องแสดงผ่านใบหน้าของเราไม่ใช่แค่คำว่าสรรเสริญพระเจ้าแต่ว่าปากคว่ำยิ้มไม่ออก เราต้องมีรอยยิ้มได้เพราะนั่นคือการบอกให้พระเจ้ารู้ว่าลูกเชื่อจริงๆ ไม่ใช่แค่บอกด้วยหน้ายืดหน้ายาวว่าลูกเชื่อพระเจ้าลูกก็วางใจหรอกนะ ลูกจะนอนก็ได้ ขอยานอนหลับ2 เม็ด หยอดกัญชาอีกหน่อยนึงจะได้หลับ ถ้าไม่หลับหาเอาหัวกระโดดโขกกำแพงจะได้น็อกไปเลยค่ะที่ ไม่ ยิ้มเลยแล้วบอกสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นคำตอบพระองค์ทรงเป็นทางรอดพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยพระองค์ทรงเป็นบำเหน็จของชีวิตลูก ดังนั้นลูกไม่กลัวอะไรสภาพจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ลูกขอสรรเสริญพระองค์เพราะลูกมีพระองค์แค่นี้ก็เกินพอแล้วสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนเพราะพระองค์ทรงฤทธิ์ดังนั้นพระองค์สามารถที่จะกระทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ได้สิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ให้กับลูกเป็นทางที่ขึ้นอย่างเดียวพระพรอย่างเดียวพระองค์จะให้ลูกเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่างพระองค์จะให้ลูกอยู่ยืนยาวอย่างหนำใจแบบสุขภาพดีมันจะหนำใจได้ยังไงถ้าต้องตะบันน้ำกินดังนั้นลูกจะหนำใจแบบมีสุขภาพที่ดีลูกจะมีประสบการณ์กับพระองค์ลูกจะช่วยคนอีกมากมายให้เป็นพระพรชีวิตลูกเป็นของพระองค์ดังนั้นพระองค์จัดการและนำไปเลยและลูกก็จะพึ่งพาพระองค์และวางใจในพระองค์และคืนนี้ลูกจะหลับฝันดีและพระองค์ก็จะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของลูกด้วยเอเมนไหมคะให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ ถ้อยคำที่มาจากพระองค์ที่สอนให้เราได้รู้ว่าเราไม่ต้องคล้ามกลัวสิ่งใดๆแม้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบตัวจะดูเหมือนกับอันตรายและน่ากลัวขนาดไหนแม้ว่าคนอีกมากมายที่มีประสบการณ์กับยุคเดียวกันกับเราหรือสถานการณ์เดียวกันกับเราเขาไม่สามารถจะผ่านพ้นออกมาได้แต่เราสามารถที่จะผ่านพ้นออกมาได้ด้วยดีและจะเป็นเหตุให้คนอีกมากมายได้สรรเสริญพระองค์และเขาก็จะได้รับพระพรและเขาก็จะรอดออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะลูกจะเป็นเหตุให้คนอีกมากมายได้มีประสบการณ์กับพระพรจากพระองค์ลูกขอบคุณที่พระองค์ให้เราทั้งหลายได้เป็นลูกหลานของอับราฮัม พระองค์ได้ทรงให้อับราฮัมได้รับพรและเป็นเหตุให้คนอีกมากมายได้รับพระพรเราก็เช่นเดียวกันคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเขาจะได้เห็นว่าเรามั่นคงอยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเราได้รับพรและเราก็เป็นเหตุให้เขาทั้งหลายได้รับพรเช่นเดียวกันเพื่อที่เมื่อเขาได้รับพรและได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เขาจะไม่ได้สรรเสริญเราแต่เขาจะถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอชีวิตของเราทั้งหลายได้มีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นและนำพาคนอีกมากมายให้มาเข้าใกล้พระองค์และมีประสบการณ์กับพระองค์ขอพระองค์เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของพวกเราและผ่านทางชีวิตของเราลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมนเอเมน